ถ้าทางนักการเมืองก็ต้องอย่างนี้ครับ
เราไม่คุยเรื่องนักการเมืองอาจารย์ วันนี้เรามาคุยเรื่องตัดผม
ผมพูด
ตัดผมระดับโลกนะครับ งานระดับโลกนะอาจารย์
นะคะเชิญชวน
แน่นอนมากเลย
ช่างทุกคนนะคะ
ครับผม
ครับสุดยอดมากเลยครับอาจารย์
มามารับคมมีดด้วยกัน
รับกลุ่มมีดเลยครับอาจารย์นี่ครับนี่ครับ
อ่า มีดถ้ามันไม่รับมันขึ้นสนิมนะ
ถูกต้องครับต้องมารับนะครับต้องมาที่งานแน่นอนครับ
อ่า อย่าคิดว่าตัวเอง ลูกหลานเขาเกิดใหม่
ใช่
นะคะเขาเก่งกว่าพวกเราอีกนะจะบอกให้
ครับนี่อาจารย์ใหญ่นะครับ อาจารย์นี่อาจารย์
ได้ ได้อย่าคิดว่าตัวเองขลังนะถ้าองค์ใหม่มันแรงนะเดี๋ยวนี้
เป็นอาจารย์ ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้องครับอาจารย์เยี่ยมครับ
ถ่ายได้ครับถ่ายได้อาจารย์คนดังครับ
ถ่ายได้ครับ อาจารย์ไปถ่ายที่ห้องน้ำไหม
ถ่ายแล้วครับอันนั้นเป็น
ถ่ายแล้วนะอันนั้นถ่ายท้อง
ถ่ายมาถ่ายห้องสุขา
สุขา